รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการคุยยกบ้านได้รับรางวัลสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัว ปี 2559 จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้าน และพิธีกรรับเชิญของเราก็ไม่ช่วยเปิดรายการอีกแล้วนะคะ ยังคงเป็นพี่ก๊อฟเบญจพลเช่นเคยค่ะ
สวัสดีครับนี่ต้องยืนแอคหน่อยเดี๋ยวคุณ
อะไรเนี่ยยืนเก๊กหล่อตลอดเวลาเลย
บรรยากาศบ้านนี้เหมือนอยู่รีสอร์ทอะผมก็อยากจะถ่ายรูปแอคท่าอะไรอย่างงี้บ้าง
โอ้ ใส่บิกินี่ด้วย
<laughs> จะดีเหรอ
นี่
นี่บ้านนี้นะบอกเลยว่านอกจากจะสวยงามแล้วนะครับ ยังเต็มไปด้วยวัฒนธรรมที่ดีงามมากมายเสียเหลือเกิน
จริง แล้วสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมเราจะคุยกันถึงวัฒนธรรมทางใต้
ทางใต้งั้น
จะนึกถึงอะไร
ไปนี่เลยไปที่รำไม่เลิก
อะไรคือรำไม่เลิก
โนรา
คืออะไรอ่ะ
อะโนแปลว่า
ไม่
ราแปลว่า
เลิก
รวมกัน
รำไม่เลิก มันใช่เหรอมันใช่แบบนี้เหรอบอกอย่างนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมสับสนโอ้ยเราก็เล่นไปเรื่อยเลยเนี่ย
เอาแล้วยังไงอ่ะ
นี่จะบอกให้เลยนะถ้าพูดเต็มๆเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเลิกคิดไปเอง
เลิกคิดไปเองคืออะไร
มโนคืออะไร
มโนก็คิด
ลา
เลิก
ถูกมโนรา
คิดไปเอง
เลิกคิดไปเอง
ผมว่าเราเลิกเล่นดีกว่าเพราะถ้าหากว่าเรายังไม่เลิกเห็นเขาบอกว่ารายการเราเนี่ยแหละจะโดนเลิก
ใช่ ไม่เอาละเราจะต้องพาไปพบกับวัฒนธรรมที่ถูกต้องและแน่นอนเราก็ต้องไปพบกับต้นฉบับเลยนี่ซ้อมมานะ
ครับ อะไรอ่ะ อ๋อไทเก๊ก
ไม่ใช่
กังฟู อะไรอ่ะ
โนราไง
โอ้ยไปดูของดีๆดีกว่าคุณผู้ชมตามผมมา อะไรก็ไม่รู้อะเลอะเทอะ
ที่ซ้อมมาตั้ง3 วัน
นี่ไม่เหมือนอะ
ไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ได้อยู่คนเดียว
เอาอยู่ใครอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปถาม สวัสดีค่ะพี่เอกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ลูกๆอะที่บอก
ใช่ใช่ใช่เอารายงานตัวรายงานตัวคนแรกก่อนไอ้หัวหยิก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
โนราไพศาลครับ
สวัสดีครับ ผมนีโน่สุดที่รักครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแน็กกี้ The Comedian ครับผม
ค่ะแล้วก็
ไพศาลนีโน่แน็กกี้
ค่ะทิฟฟี่ค่ะ ลูกสะใภ้พี่เอก
เดี๋ยว
คนไหนระบุด้วยนะครับ คนไหนระบุด้วยนะครับระบุด้วย
ให้เด็กไม่ได้เจอสิ่งดีๆบ้าง
กอบอ่ะนานๆที
วันนี้พวกเรามีเรื่องเราจะมาถวาย
เป็นลิเกเลยพี่
เหมือนมากเลยอะ
โอ้เราต้องนั่งอย่างนี้จริงป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เน้นแบบขอแนะนำแบบฉบับมโนราได้ไหมเออเมื่อกี้เห็นเธอทำเนี่ยขอดูแบบน้องเขาทำอ่ะอะโนราทำไง
ไพศาลมาหน่อยให้ไพศาล
ครับ
น้องเอ้ยน้องแหงน้องแหงน้อง
ยังครับยังครับใจเย็นครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับครับครับ
ปั๊บตึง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 ปังปังตึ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 งปั๊บปั๊บ
ดูนิ้วดูนิ้ว
ปั๊บปั๊บตึงตึงตึงปั๊บปั๊บตึงตึงปั๊บปั๊บตึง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 ปั๊บปั๊บตึงตึงปั๊บปั๊บ
ทั้งพับทั้งตึงเลยตอนนี้
โอ้โห
ตึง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 
โอ้โห
สวยมาก
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
เชิด
หนูสงสัยมากเพราะว่าหน้าตาดูเป็นลูกครึ่งมากเป็นลูกครึ่งปะคะ
พ่อเป็นแขกครับ
แม่ครับแม่
แม่ของเจ้าของบ้าน
สองคนนี้มีความสามารถ
อ่ะนี่ลิเกเอาลำเชิดออกลูกเชิดออกเชิดออก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ลิเกเหรอ
ลิเก
โอ้โหเต็มตัวเลยเดี๋ยวแม่ยกมาเพียบ
ผมชื่อนีโน่สุดที่รัก ขอกราบแทบตักท่านทั้งหลาย กราบผู้ชมหญิงชาย
เดี๋ยวมาเอาเงินที่นี่นะแม่ยก
มีตังค์มาขอยืม
ไปยกเลย
นายขอกราบพ่อแม่ที่นั่งชม ที่นั่งชม รายการ
คุยยกบ้านนะ
ป้าไม่มีพวงมาลัยแต่มีกุญแจรถของตานั่นน่ะ
เดี๋ยวมันเอาไปตอนไหน ไอ้นี่
แทนก็ได้มา
คุณก็เอากุญแจรถคุณให้เขาสิ
เอาก็ฉันไม่มีก็ขอยืมหน่อย
ดูสิพี่เอกดูดิ
ตอนแรกพี่คิดจะรับเป็นน้อง
แต่ว่าตอนเนี้ย
คือพี่ปวดหัวมาก ก็เน็กนั่งนั่งตังนั่งตังลูก
ขโมยอ่ะ
นั่งตัง
ขึ้นตัวโกงตัวโกงตัวโกง
นั่ง
นี่เขาเล่นโกง
มา
กลางมือ
สุดยอด
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ให้กำลังใจเด็ก
คนละกลางกัน
คนละกลาง
มาคบกับพี่มีดีทุกอย่างยกเว้นอนาคตที่ดี
โอ้กูไม่ไปแล้วกูไม่ไปแล้ว ไม่เอาสิอนาคตดีด้วย
สวัสดีครับแฟนๆที่เนืองแน่นฟังกันหน่อยเสียงผมมันไม่หวานหยดย้อยมันไม่อร่อยฟังโล่งๆให้ท่านผู้ชมจงนั่งเช็ค
เช็ดอะไร
เช็คครับพี่เช็ค
อ๋อเช็ค
ให้ท่านผู้ชมจงนั่งเช็คว่าจะเลือกพระเอกหรือโกงหรือโกง
ทั้งสามคนนี้ท่านพ่อได้แต่ใดมาเจ้าค่ะ
โอ้โหตายกู
โอ้
โอ้ตายแล้วตายแล้วไปหมดแล้วสมองก็ไปหมดแล้ว
อยากจะรู้จริงๆแล้วมาเป็นลูกพ่อได้ยังไง
คือจริงๆเราอยากพูดเรื่องพ่อมากเลยนะ
คิดซะว่าพ่อไม่อยู่ตรงนี้
คือมาเป็นลูกพ่อก็ตอนนั้น เล่นลิเก ทำลิเกแล้วก็ให้พี่โน่เล่าดีกว่าเรื่องนี้พี่โน่จะมาละ
อ้าว
อ้าว
อ้าวโน่มาโน่มาโน่มา
อ่ะพี่โน่พี่โน่
คือพอดีแล้วพ่อของผมพ่อแท้ๆของผมเป็นเพื่อนรักกับพ่อมาก่อนนะครับแล้วก็ตอนที่ผมจะทำลิเกพ่อก็เลยมาฝากไว้กับพ่อ
อ๋อ ครับ
พ่อแท้ๆผมมาฝากไว้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเมื่อที่พ่อเข้ามากรุงเทพใหม่ๆได้มาฝากเป็นลูกพ่อก็ดูแลตั้งแต่วันนั้นก็ได้8
เขาเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ปีแล้วครับที่อยู่กับพ่อมาพ่อก็ดูแลมาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตประจำวัน
8 ปี อืม
การทำงาน ทุกๆสิ่งทุกอย่างพ่อดูแลหมด
เออ
ถ่ายทอดอย่างแบบลิเกอะไรอย่างนี้พ่อช่วยถ่ายทอดให้ด้วย
ใช่ครับนี่ขนาดว่าพ่อไม่ได้เป็นลิเกด้วยนะครับ
เออ
แต่คือแบบว่าพ่อจะเป็นคนที่พ่อจะเรียนรู้ทุกๆสิ่งทุกอย่างที่พ่ออยากเป็น
คือเมื่อสมัยก่อนเนี่ยพี่กับผมเนี่ยจะต่างกันตรงที่เขาจะเป็นคนเรียบร้อยหน่อยเป็นคนแต่ว่าผมจะเกเรมากดื้อมากคือไม่ค่อยฟังอะไรคือพ่อเอาจนอยู่อะครับคือเมื่อก่อนจะกลัวพ่อมากกลัวพ่อตบเพราะว่าผมเป็นคนที่เวลาพ่อให้ซ้อมก็ซ้อมไปทำไมเราเป็นโกง
ครับ อืม อ่า
ไม่ต้องไปรำไม่ต้องไปร้องอะไรให้มันดีหรอก
ไม่ต้องรำสวยไม่ต้องรำสวย
ต้นทุนมีนี้เราก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่พ่อบอกการที่ยังเป็นหัวหน้าคนหัวหน้าคณะต้องทำอย่างนี้ต้องเป็นผู้นำต้องทำให้คนศรัทธาทำให้คนเชื่ออะไรอย่างเงี้ยไอเราก็กลัวโดนพ่อตบแต่ว่าณปัจจุบันนี้กลัวพ่อเสียใจมากกว่า
เออ พี่เอกครับสองคนนี้ ความดื้อของเขาเนี่ยดื้อขนาดไหน
มีเรื่องเรียนหนังสือตอนนั้นคือจบมาจากใต้แล้วก็ให้ไปเรียนพร้อมกันทั้งหมด3คน
เมื่อก่อนอยู่ด้วยกัน
เมื่อก่อนนอนด้วยกัน
เมื่อก่อนอยู่
นอนด้วยกัน
ครับอืม
อ้าวไอ้ไปถามไปไหนเนี่ย อ๋อไปนอนอยู่ที่ยาทำไมอ่ะอ๋อมันไปมหาลัย <laughs> ทางด้านนั้นมันไปใกล้หน่อย
เออ
ม.สยาม
อ่า
ม.สยาม ก็ปรากฏว่าก็ลูกไปเรียนแต่งตัวใส่ผูกเนคไท
ถ่ายรูปแต่ถ่ายรูปส่งมาให้พ่อดูให้พ่อวันนี้ไปเรียนนะพ่อนะวันนี้
ไปเรียนหนังสือปั๊บถึงวันเวลาปั๊บไปสอบทีนี้โทรมาบอกพ่อเนี่ยเขาไม่ให้เข้าห้องสอบ
อืม
เอาเหรอเป็นไงเดี๋ยวโทรหาอธิการ โทรหา ท่านเป็นไงเนี่ยทำไมลูกผมไปสอบไม่ได้
เออเออ
มันเป็นอะไรมันมีปัญหาอะไรลูกผมถึงเข้าสอบไม่ได้
เออ
มันก็ปกติดีไม่ใช่เหร
เออ
อคุณเอกชัยครับผมขอประทานโทษจริงๆครับ ลูกคุณเอกชัยไม่เคยมาเรียนเลย
โอ้โห โอ้ย
ความแตกเวลาเรียนไม่พอไม่เคยมา
โอ้
ไม่ใช่เวลาเรียนไม่
เออ
ย
พอพี่
แล้วที่ผ่านมาที่แต่งตัวหล่อไปไหนลูก
เที่ยวกันไง
โอ
ไปเที่ยว้กัน
ย อุ้ยตาย
3 คนเลยเหรอพี่เอกคะ
ทั้งสามตัวมันนี่แหละ
ไม่เคยไปเลยเหรอ
พี่โกรธแบบว่าแบบมือสั่นไม้สั่นหมดเลยอ่ะ
แล้วทำไงฮะลงโทษยังไง
จับแยก
อ๋อไม่ให้อยู่รวมกันเลย
จับแยกอยู่เลยก็มาแยกกันอยู่แล้วทีนี้ก็ให้ไปเรียนใหม่ให้ไปเรียนอีกที่หนึ่งหรือไปเรียนราม
ครับ
ก็ทีนี้ก็ไปเรียนก็เช็คเวลาการที่ไปเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกวันเนี่ย สิ่งที่เราเหนื่อยสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย เราก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเรานะ
ครับ
คือเราแค่มีความสุขที่ได้เห็นลูกประสบความสำเร็จ เท่านั้นเองเท่านั้นเองจริงๆ
โอ้โหสุดยอดมากนี่แค่ลูกชาย3คนนะพี่ก๊อฟยังมีหลานสาวขอบอกว่าสวยมากสวยระดับเป็นนางเอกได้เลย
มีอีกเหรอ อ๋อคุณอาว่าไงนะครับ
น่ะมานับยากขึ้นมาทันทีเลย ไปป่ะอยู่ในบ้าน
ไปดิไปดิไปดิอยู่ตรงนี้ทำไม
ขอพ่อก่อนขอพ่อก่อน
เอ้าเป็นอาอันนั้นหลานไม่ใช่เหรอ
นี่ตอนนี้แกนับ
คุณอาครับเดี๋ยวขอเข้าไปข้างใน
มึงก็ ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา
ช่วงนี้ไปพบกับไอเดียดีๆ ของคนรุ่นใหม่เพื่อการต่อยอดธุรกิจ สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน